คุณ Rukh วันนี้ขอ template งานที่สั่งไปก่อนเย็นด้วยนะ
โหดอ่ะได้ครับ
อ้อแล้วก็เดี๋ยวพี่ฝากตรวจเอกสารของอากับหน่อย
เออกี่โมงครับพี่
ค่ำๆเดี๋ยวพี่ส่งไป อย่าลืมที่สั่งไปละพี่ไปละ
เออพี่ โอเคครับเดี๋ยวรีบส่งให้นะฮะ เฮ้ยเยอะแท้เนาะ
เฮ้ยไก่โอริโอไปกินข้าวกันได้ยังเที่ยงแล้วเนี่ยร้านประจำนะ
เออเออเดี๋ยวรีบตามไปงานบอสสั่งมายับยับเลยแก้ตรงนี้อีกนิดนึงไม่นานไม่นาน
โอเคเลยลูกี้แล้วจะกินอะไรอ่ะเดี๋ยวพวกเราจะได้ไปสั่งให้ก่อน
เอองั้นก็กะเพราเนื้อแล้วกันง่ายๆฝากสั่งกาแฟสักแก้วด้วยนะเออ thank you thank you
แหมพ่อหนุ่ม แอบตื่นแต่เช้ามาชงกาแฟให้สาวแต่ที่ตัวเอง ไปรอกินที่ร้านเนี่ยนะ
เออช่างมันเถอะฝากสั่งหน่อยละกันขอบคุณมากขอบคุณมาก
อ่าเดี๋ยวรีบไปจองโต๊ะให้ก่อนละกัน ห้ามช้าล่ะถ้าช้าโดนแย่งกินเนื้อหมดเป็นกะเพราวิญญาณเนื้อไม่รู้ด้วยนะ
ครับครับเจอกัน